ได้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์เนี่ยช่วยกันทำ
อีกแล้วอีก
อ่า
นะครับ
ถ้าพี่หนึ่งก็รู้อยู่แล้ว
แล้ว
อ่า
นะตัวพ่อขนาดนั้น
นะคะ อืม
ใช่ใช่แล้วผมก็ทำดนตรีทำอะไรไปทำ
นะครับ
อืม
เมโลดี้ไปพี่หนึ่งก็ไปใส่คำร้องลงไปในนั้น
อืม
ครับ
นะครับก็ทำออกมาปุ๊บปั๊บก็ได้เป็นเพลงนี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็ชอบนะเมโลดี้ผมก็เออลองทำดูก็เออเอาให้ใครฟังทุกคนก็โอเคกับเมโลดี้
ค่ะ อืม
อืมอืม
ฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะลองฟังยัง
ก็ ก็ก็เคยฟังในละครด้วย
ชอบมะ
อ๋อครับ
อ่านะคะเคยดูดูแล้วก็ได้ยินในในละครเนาะ
ครับผม
ครับครับ
อืม
ฟังแล้วก็อินถ้าไม่อินนี่คุณผู้ฟังคงไม่ request มาแล้วก็คงจะไม่มาเป็นเพลงฮิตใหม่มาแรงในคลื่นเรา
ใช่ อืม ใช่
นะครับต้องบอกว่าฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้มันมันโดนใจอ่ะสำหรับคนที่กำลังมีความรักอยู่ฟังเพลงนี้รับรองว่าจะเติมเต็มความรักของคุณได้เต็มปริ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม เออโอ้โ
โอ้โห
อ้ยา
ห
แล้วมีอยู่ไหมฮะมีอยู่ไหมฮะ
มีเยอะเลยอะค่ะ
มีหน้าขาเนียนเลย
อย่าเลือกสิเดี๋ยวมันเกิดอารมณ์
<laughs> เออ เอาพูดถึงซิงเกิลนี้กันแล้วพูดถึงอัลบั้มดีกว่าของพี่แหนมนะคะหลายๆ
จริง
ครับ
คนก็ตั้งหน้าตั้งตารออยากจะฟังเพลงทั้งอัลบั้มเลยตอนนี้ทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อืม จริงๆผมก็รออยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืม
จริงพี่ก็รอคุณผู้ฟังก็รอ
อืมก็จริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งผมจะออกติดกันถี่มากเลยนะช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เว้นไปสักพักก็จริงๆแล้วซิงเกิลต่อไปเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
ก็จะสักประมาณตุลาต้องได้ฟังแล้วถ้า เอ็มวี
อืม
ตุลาคม
ตุลายน
อ๋อฮะ
ตุลาคม
ตุลาคมนะฮะอย่ามายนใส่หน้าพี่นะฮะเพราะพี่ก็เริ่มงงๆเหมือนกันกลับมาคราวนี้เนี่ยจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างครับผมแหนม
ตุลาคมตอนนี้ <laughs> เออ
ครับก็จริงๆแล้วอย่างอย่างอัลบั้มแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้น
soft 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 หน่อย
อ่า
soft soft หน่อยบางคนจะมองว่าเราเป็นเพลงแบบอะคูสติกเอ่อป๊อปป๊อปนุ่มๆใสๆอะไรเงี้ย
อ่า easy listening อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าจริงๆผมผมตัวตนผมจริงๆผมเป็นคนร็อกมากนะ
ร็อกแบบหนักๆเลยเหรอ
จริงเหรอ
ไม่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 ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
จริงเหรอ
hardcore อย่างเงี้ยเหรอ heavy
ไม่ได้
จริงเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าผมผมเล่นดนตรีด้วยไงแล้วผมชอบร็อกร็อก
อ่า
funk funk blues blues อะไรแบบเนี้ย
อ
อย่าอย่
คือ
ืม
คืออาจจะมีใส่อะไรให้มันเป็นสีนั้นอยู่ในอัลบั้มขึ้น
า
อืม
มาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่อยากจะเป็นแบบว่า
นี่
easy listening อะไรมาก
มากจนเกินไป
ใช่เดี๋ยวใช่อันนี้ก็จะเปลี่ยนขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ที่สำคัญมันต้องผอมกว่านี้หน่อยด้วย
ครับ อ่า
โอ้ยจริงเหรอไม่หรอกเออ
โอ้อันนี้ก็แบบดูดีแล
โย้ ใช่นะคะ
วนะแถวสาวๆแถวนี้กรี๊ดกันให้ว่อนเลย
เดี๋ยวอาจจะมาแบบขออยู่ดีคนก็ซิกผงซิกแพคเลยขอทำบ้าง
อ๋อแต่ซิกแพคซิกแพคเดี๋ยวนี้เขาเน้นแบบว่ากำกล้ามนิดนึงเออเออ
เออนะอ่ะเร็วๆนี้ตุลาคมนี้คงจะได้เห็นแบบว่าเพลงใหม่ของแหนมอาจจะแปลกหูขึ้นกว่าเดิม
อ่ามีการเป็นตัวตนมากขึ้นนะคะ
อันนี้ ใช่เดี๋ยวได้ฟังกันแต่ว่าตอนนี้ก็อย่าลืม request นะครับซิงเกิลพิเศษให้ได้หายคิดถึงกันกันกันก่อนเพราะหายหน้าหายตาไปก็สักระยะหนึ่ง
ใช่ อืม
นะครับเอ่อเพลงนี้ประกอบละครแล้ว เอ็ม วี จะได้ดูกันเมื่อไหร่
หรือว่าเป็นเป็น เอ็ม วี ในละครเลยคะ
เป็น เอ็ม วี กึ่งกึ่งผสมกันครับก็คือนี่เพิ่งทำออกมาเลยนะครับ
อืม
ยังไงยังไง
ก็เป็นเป็นจริงๆแล้วเป็นเส้นร้องแต่ว่าเป็นเส้นร้องที่ถ่ายแบบว่าสวยนะฮะ
อ่าฮะ
คือเราจะไปทั่วกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายตั้งแต่แถวพระบรมมหาราชวังแล้ว
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็เดินถือกีตาร์ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงไป
อืม
ดูวิวเปลี่ยนวิวอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
อืม
มีภาพสวยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัดกับฉากที่เป็นอยู่ในละคร
อ่า ในละคร
ละคร
ด้วยคนก็จะได้นึกถึงว่าเออมาจากละครเรื่องนี้อะไรเงี้ยจะได้เห็นว่าเออตอนนั้นผมไปเล่นเรื่องนี้ผมเป็นตำรวจด้วยนะ
ด้วย อืม โอ้
เฮ้ย
ไม่เคยออก
เฮ้ยเฮ้ยเป็นผู้ชายในเครื่องแบบนะฮ
ไม่ ไม่เคย ไม่เคยเรื่องนี้รู้สึกจะบู๊สุดนะครับก็เล่น
เออ
อืม
มาสองเรื่องเรื่องนี้เรื่องที่สามก็พลิกพลิกบทบาทนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า แล้วเป็นยังไงคะพี่แหนมจากจากร้องเพลงแล้วก็ไปเล่นละครแล้วตอนเล่นละครคิดถึงงานเพลงไหม
แตกต่างกันไหมความ
เออ
คิดถึง
รู้สึกอย่างเงี้ย
คิดถึงแต่ว่าจริงๆผมตอนที่ไปเล่นตอนถ่ายเนี่ยก็ยังมีทัวร์
อืม
ทัวร์คอนเสิร์ตเหรอ
ร้องร้องเพลงอยู่แล้วซ้อมดนตรีเล่นดนตรีอยู่ประจำ
อ่าค่ะ
อ๋อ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 
อยู่แล้วแต่ว่าเออโปรเจกต์อัลบั้มก็เราก็จะมาคุยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเลยแล้วก็ทำอัลบั้ม
อืมอืม เต็มที่
อ่าเต็ม
เต็ม
เลย
ที่กับดนตรีกันไป
ที่แต่แต่ว่า จริงๆเราเราก็เป็นเริ่มมากับการเป็นนักร้องอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็เราก็เราก็ตรงนี้อยู่แล้วครับเรารัก
ใช่ใช่ ก็เหมือนพี่
อืม
ตรงนี้
ไงเริ่มจากการเป็นดีเจให้ไปเป็นนายแบบแล้วก็บางทีมันก็คิดถึงอะเนาะก็เข้าใจแหนมไงอารมณ์
อ่า จริงเหรอ
ครับ
เอา
นี้อารมณ์
ครับครับใช่
จริงเหรออ๋
เดียวกัน
ใช่ใช่แล้ว
อ
นะฮะ
เป็นแหนมเป็นนายแบบแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ่า
เขารู้สึกว่ารันเวย์ทุก
อินเตอร์
อ่า
รันเวย์ที่พี่เดินเนี่ยนะฮะ
นายแบบสตอนะโอ้
เนี่ยดาวน์โหลดอะไรยังไงที่ไหนขายของ
เออ นายขายของ
ครับก็ตอนนี้ก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะครับแล้วก็โทรออกนะครับก็เข้าไปโหลดได้ครับ
ครับผมนะฮะ ตั้งแต่แบบเพลงชุดแรกซิงเกิลต่างๆเพลงประกอบละครครบหมดเลยทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยของพี่แหนมมีหมด
ครบหมดเลยครับรหัสเดียวนี่คือเบอร์นี้ก็คือเบอร์ของผมเลยมีทุกเพลง
อืม อืมก็เลือกได้
อืม
ใช่ใช่ครับ
อยากจะให้ได้เพลงไหนก็กดเลือกเอาเลย
ได้เลยแฟนคลับว่าไงบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อได้ฟังกันแล้ว
อ่ะ
อืมเป็นไงบ้าง
อ่าฮะแฟนคลับว่าไงบ้าง
แฟนคลับว่าไงบ้างคะ
ก็โอเค
อ่
อ่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ถูกใจอ่ะ
าก็ต้องชอบอยู่แล้วนะคะ
ก็จริงๆเป็นเพลงที่เอาไปร้องที่ไหนคนก็บอกว่าชอบนะเพลงนี้
นะฮะ ความ
อืม
นะครับความหมายดีแล้ว
หมายดีไง
อืม
ก็เมโลดี้มันฟังติดหูง่ายดี
ค่ะ
ก็พี่หนึ่งณรงค์วิทย์อ่ะเนาะ
ครับผม
อ๋อแล้ว
ใช่
ครับ
ถูกด้วยเสียงของพี่แหนมด้วย
ถูกรสจริงอ่ะเป็นอะไรที่ลงตัวเนาะ
อืม อ่าถ้าเกิด
อืม
อ่ะ
แฟนๆอยากจะติดตามพี่แหนมนะคะโซเชียลเน็ตเวิร์กเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อยากเป็นแฟนคลับ
อืมก็
ได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็มี Twitter Facebook อะไรก็มีเหมือนคนอื่นนะครับก็ชื่อก็คือแหนมรณเดช
ครับ
ค่ะ
ก็คือ N A M M R O N N A D E T
โอ้ย อย่า follow กันเลย
แต่คงแต่คงไปหาใน Google search search ผิดผิดถูกถูกเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นเดี๋ยวนี้
อ่า
จริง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 
มันก็ขึ้นได้ขึ้นมาแล้วนะครับ
คือทุกอย่างเลยโซเชียลเน็ตเวิร์กแหนมเล่นหมด
ก็คือแหนมรณเดชชื่อนี้เลยป่ะคะพี่แหนมอืม
ชื่อนี้ตลอดครับชื่อนี้ตลอด
ครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับเพลงประกอบละครนะครับกลับมาแล้วหลังจากที่ทิ้งแบบให้เราได้คิดถึงกันอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่นานเกินรอนะครับตุลาคมนี้คงจะได้ฟังซิงเกิลแรกในอัลบั้มใหม่งานชิ้นใหม่ของแหนมรณเดชกันด้วยนะครับ
อืม ใช่ ใช่แล้ว
อ่ะให้ฝากจ้าจริงๆไม่ต้องฝากนะที่นี่แฟนคลับลืมเลยอ่ะ
อืม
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 อ่ะฝากสักหน่อยแล้วกันอุตส่าห์มา
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับมาทำอัลบั้มที่สามอย่างเต็มตัวนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อัลบั้มนี้ผมตั้งใจไว้มากนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนลองฟังดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม
อ๋อยาเขากลับมาทุกทีต้องมีเรื่องให้ไม่ผิดหวังกันตลอดเวลานะ
นะครับ
ใช่แล้ว
ฮะเพราะฉะนั้นมีผลงานใหม่
ก็อย่าลืม
ซิงเกิลต่อไปเอามาฝากบอยจอยด้วยนะครับโอเคนะฮะ
จะเอามาให้ที่แรกเลยนะ
ยา
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่แหนมมากๆนะคะ
ขอบคุณครับเย้วิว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 
ครับ